มาค่ะ วันนี้จะใช้ไพ่เฉพาะทาง That is how I feel นะคะ เป็นตัวแทนความรู้สึกของเขาที่อยากบอกคุณที่ไปมีคนอื่นแล้วนะคะ ไปมีคนอื่นแล้วหรืออยู่ในช่วงระหว่างกำลังจะมีคนอื่น แต่ที่แน่ๆเขาแยกจากคุณไป มาดูว่าความรู้สึกณขณะนี้ของเขาเป็นยังไง Be connected to myself ตอนนี้เขากำลังคิดทบทวนอยู่ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ เขากำลังสำรวจความต้องการของหัวใจเขานะคะ ใบที่สองที่เขาอยากบอกคุณก็คือ there is no quit เรื่องทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยยังไม่จบหรอกระหว่างคุณกับเขา ต่อให้เขามีคนอื่น ก็น่าจะยังมีเยื่อใยหลังจากคิดใคร่ครวญแล้วว่าจะเอายังไงต่อไปนะคะ เรื่องของคุณกับเขายังไม่จบค่ะ ใบที่สาม Alone in the dark ตอนนี้เขาแบบเหงาอะเศร้าเปล่าเปลี่ยวแล้วพอคนเราตอนดึกๆด้วยเวลาเหงานี่มันแบบว่าโอ้โหความเหงากัดกินหัวใจ ก็ทุกข์ใจมากนะคะ รู้สึกไร้ทางออกไม่มีคนช่วยเรือแล่นไปอย่างไม่มีเหมือนไม่มีทิศทางอะตอนนี้ความรู้สึกของเขานะคะ ใบที่สี่ที่เขาอยากบอกนะคะ not willing to let go อุ้ยเขายังไม่อยากปล่อยคุณไปจริงๆอะนะ จริงๆ ใบนี้มันค่อนข้างสอดคล้องกับเอ่อเนี่ย there is no quit ไอ้ยังไม่จบเนี่ย not willing to let go เรื่องกับเรื่องของคุณกับเขาอะยังไม่จบลง บางทีไปเจอคนใหม่อาจจะพบว่าเฮ้ยฉันตัดสินใจผิดหรือเปล่าที่เลิกคนเก่ามาคบคนใหม่อะไรแบบนี้